สมุนไพรไทยพื้นบ้านต้านโรคประโยชน์สรรพคุณดีๆจากขมิ้นขาว สิบ อย่างที่ควรรู้ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณได้รับประทานขมิ้นขาวเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง มีส่วนช่วยย่อยอาหาร ทำให้คุณระบายท้องและขับกรดไหลย้อนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สอง มีส่วนช่วยขับลมและลดอาการกรดเกินในกระเพาะอาหาร สาม ลดอาการจุกเสียดจากอาหารไม่ย่อยได้เพียงแค่รับประทานเป็นประจำ สี่ มีประโยชน์ในการช่วยบรรเทาอาการอักเสบของแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ ห้า ช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้เป็นอย่างดี หก มีส่วนช่วยให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น เจ็ด ป้องกันปัญหาโรคผิวหนังได้อย่างยอดเยี่ยม แปด มีส่วนช่วยขับปัสสาวะได้ดีมากยิ่งขึ้น เก้า ช่วยขับน้ำนมเหมาะกับคุณแม่และลูกอ่อน สิบ ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนและภูมิคุ้มกันครับ เป็นไงกันบ้างกับวิดีโอคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ